เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่น น้ำกัน ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน เพื่อนเราอ่ะกำลังหาที่จอดรถอยู่ เราอ่ะแต่งตัวมาพร้อมเลยนะ เพื่อนเอมาถึงแล้วเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ เย้ได้ไปเล่นก่อน ต้องเปลี่ยนชุด ต่อไปสไลเดอร์สีฟ้า
โอ้ย
ก็น่ากลัวเขาจะไม่เล่นนะ เราอยากลองเล่น
ลองไหม เอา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  ใครพร้อมยกมือ ไม่มีใครพร้อม โอเค
โอ๊ยกลับไปดีๆนะ
เอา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 
เอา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  อานี่เจ้าไอ้ฟ้าต้องตายแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 ใจเย็นนั่งให้ดีก่อน
ถ้าลูกกำดาวไหลง่ายเหมือนเราต้องระวังกันด้วยนะ เมื่อกี้ลูกกำดาวไหล
แล้วกลัวไหม
ตอนนี้ หยุดแล้ว คงหายแล้วแหละ
กลับยังคะ
เราได้เอาเท้า
ไม่ได้เอาเท้าขึ้นมาค่ะเท้าขึ้นมา พร้อมไหม <laughs> บายบาย โอ้
มันมีเหนื่อยบ้างไหมอะ
ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยแต่ เลยนะจ๊ะ แม่เราเป็นแม่ที่ดีมากเลย แต่แต่ละวันเนี่ย ดุด่าว่าตีกันหลายรอบมาก
ตอนนี้หนักมาก
ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาดีๆโอเค ตอนนั้นนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เฮ้ยลืมใส่แว่น
บ๊ายบาย
วันนี้เราสนุกมากๆเลย
ใช่แต่ร้านนู้นใจร้ายเขาปิดก่อน เนี่ยปิดแล้วเนี่ย ไม่เห็นเลยโอ้โหแล้วตัวผอมมันนั้น
อันต่อไปคืออะไรรู้ไหม
เฮ้
เพื่อนๆวันนี้สนุกมากๆเลย งั้นคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย